ปกติเยี่ยวก็10 กว่าเที่ยวอ่ะห้องน้ำไม่ได้นอน2 ชั่วโมงเยี่ยวที
ฉี่บ่อยแล้วก็เจ็บฉี่ไม่สุดฉี่หน่วงๆถ้าอั้นมากๆปั๊บมันก็ไหลมาเอง
เป็นมาตั้งแต่รวมๆ 4-5 เดือน
ก็รีบไปหาหมอให้ยามากิน แต่ก็ไม่รู้สึกว่าดีขึ้นเลย
ก็ตอนที่เป็นก็หมอเขาซาวให้ก็ หมอก็บอกว่าลูกหมากก็ประมาณนี้
แล้วเมื่อวันที่18เนี่ยไปซาว แล้วเขาบอกว่าให้ยามากินวันที่3ถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องผ่า
แล้วหลานแนะนำว่าอาหารเสริม P4 เนี่ย กินแล้วก็ประมาณสัก3 วันถึง4 วันเนี่ยเยี่ยวน้อยลงหน่อยละชั่วโมงละครั้งแต่นี้เหลือ 2-3 ชั่วโมงครั้งพอได้กินอย่างนี้ก็ หมดกังวลละเรื่องผ่า คิดว่าจะกินต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ของเขาดีครับ P4
สัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์หาทีก็ตรวจอีกทีก็ไม่ได้ซาวอีกแล้วเดี๋ยวนี้ก็แบบปัสสาวะปกติพออั้นก็อั้นได้พอเรารู้สึก ปวดปวดเราก็เดินเข้าห้องน้ำแบบสบายๆนอนหลับลึกหลับสบายไม่ต้องกังวลขับรถเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแบะเลย100-200 โลเนี่ยไม่ต้องเข้าห้องน้ำก็ได้ก็ดีใจกลัวที่สุดคือกลัวผ่าอย่างเดียวแหละกลัว ปัสสาวะออกมาเป็นเลือดโชคดีที่ได้เจอพีโว
ขับรถได้แล้วอะไรแล้วเนี่ยก็มาได้ E4 เนี่ยถึงว่าดีขึ้นมากเลย